โอ้พายุแรงมากเลยนะเนี่ยวันนี้ ลูกเก็บของเสร็จหรือยังนะฮะ
โธ่แม่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หนูเจอพายุรู้นะว่าต้องทำไง
จ้าจ้าแล้วอย่าลืมเอา
ไฟฉายกับแบตเตอรี่
เอาเถอะเรามีเวลา5 นาทีลุยกันเลย
เราคงไม่ต้องรีบงี้หรอกถ้าแม่ไม่
งืมงำอะไรบอกมาสิ
หนูบอกว่าเราคงไม่ต้องมารีบกันงี้ถ้าแม่ไม่เอาเวลาไปทิ้งที่ shelter
ถามจริง จะคุยเรื่องนี้กันตอนนี้เนี่ยนะ
หนูแค่พูดความจริง
เฮเซลพอที
เราสิต้องการคนช่วยหนูอยากให้มีคนช่วย แต่แม่ก็เอาแต่ไปช่วยคนอื่นอยู่นั่น
เฮเซล
โอ้ไม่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  แม่คะ
Compersion Games ภูมิใจเสนอ
นั่นใครเฮเซลเหรอ
บ้านของเราไปกับพายุและแม่อยู่ในนั้นและหนู มันไม่ใช่แค่เรื่องแม่ที่หนูกังวลแต่หนูเห็นเจ้าพวกนั้น
เฮ้ยเฮเซล
ใครอะ
บนนี้ เจอมาม่าของเธอหรือยังล่ะ
ปลาดุกพูดได้ ไม่มีทาง
ไม่ใช่ทุกวันที่ฉันจะได้ยินเกี่ยวกับช่างสานคนใหม่อย่างเธอ
แกพูดเรื่องอะไร
เธอมองเห็นเส้นใยได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเธอเป็นช่างสานที่เก่งกาจได้เธอก็คงช่วยมาม่าของเธอได้ชิลเลยฉันสอนให้เธอได้นะ
ขอให้ได้ผลทีเถอะ
เหล่าตำนานกลับมามีชีวิต
ให้ช่วยไหมยายหนู
นี่ลุงพอจะรู้เรื่องบ้านสุดหลอนบนเนินเขาตรงนั้นไหมอะ
ใช่นั่นเคยเป็นบ้านของฮาเกนมารี
เดี๋ยวนะฮักเก็นมารีมีอยู่จริงเหรอ
เรื่องเล่าทุกอย่างคือเรื่องจริงนะยายหนู
โอ้เวรแล้วไง
เหล่ามอนสเตอร์ไม่เคยถูกลืมเลือน
ช่างสานแก้ไขทุกอย่างรักษาเยียวยายันเสี้ยววิญญาณของเธอเสี้ยวที่พังที่แม้แต่เธอเองก็จำไม่ได้
ความลับไม่มีอยู่จริง
ฉันมาถึงที่นี่เพื่อฟังเรื่องของคุณ เรื่องจริงของคุณอิชชี่
มันค่อนข้างซับซ้อนเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เท่านั้นจะเข้าใจไม่ใช่สำหรับเธอ
ฉันไม่ใช่เด็กนะเว้ย
เหล่าผู้กล้าเข้าพัวพัน
จะทำเนียนเก่งว่าไม่เจ็บไม่แคร์อะไรก็ได้ แต่ปัญหาในใจมีแต่ฝังลงรากลึก
โธ่ที่รัก เธอเก็บเรื่องนี้ไว้ตลอดเลยนะ
South of Midnight ตามหาความจริงพร้อมกันวันที่ 8 เมษายน ปี 2025 พรีออเดอร์ได้แล้ววันนี้